สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน หนีไม่พ้นกรรมแล้วครับสำหรับสมทรง หลังจากที่หลายปีมานี้เนาะ นางผู้หญิงคนนี้นะครับสมทรง เป็นโจทก์ฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้มาตลอดเลยนะครับ แล้วก็ข่มขู่ด้วยนะข่มขู่ชาวบ้านอ้างจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้นะครับ นางรับบทบาทเป็นโจทก์มานานเนาะ ในที่สุด สมทรงก็หนีไม่พ้นกรรมของตนเองที่ได้ก่อไว้นะครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองเนาะ ในที่สุดก็เปลี่ยนสถานะมาเป็นจำเลยบ้างนะครับงานนี้ จำเลยนะครับจำเลยของน้องชายนะครับจำเลยของบ้านสามหลังนะครับผู้อื้อฉาว ในคดีดังมา สองสาม ปีมานี้นะครับ ในที่สุดความจริงก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ นี่แหละแรงสาบานแรงสาปแช่งนะครับ สร้างกรรมใดไว้กรรมนั้นคืนสนองนะครับตอนนี้ก็ตกที่นั่ง ลำบากแล้วล่ะตกเป็น จำเลยนะครับเปลี่ยนสถานะจากโจทก์มาเป็นจำเลยแล้วนะครับ ถูกน้องชาย อดีตน้องชายนะครับเพราะว่าสมทรงนี้ได้ออกจากตระกูลหลาบจำแล้วนะครับ มีสกุลใหม่เนาะนางเปลี่ยนชื่อเป็นเสียงนะครับ เป็นนามสกุลใหม่แล้วไม่เกี่ยวกับนามสกุลหลาบจำนะครับศึกสายเลือดกำลังระอุ นะครับมันเป็นผลพวงของบาปเวรบาปกรรมนะครับที่ทำกับญาติพี่น้องของตนเองนะครับ ด้วยความที่ว่า ความเคยชินเนาะความเคยชินที่ว่าไม่มีใครทำอะไรนางได้นะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแม่นอกไส้ลูกนอกไส้ก็พากันมีคนละคดีสองคดีนะครับจากการฟาดฟัน กันด่าทอกันในโลกโซเชียลนะครับแต่คดีของ นางสมทรงคนนี้นะครับเป็นคดีลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์ลักแพะ เอาแบบว่าที่ตามข่าวเนาะบอกว่าขายแพะนะครับเอาแพะของน้องชายไปขายด้วยแล้วก็ไม่ให้เงินน้องชายนะครับ น้องชายก็ทนไม่ไหวนะครับจึงแจ้งความฟ้องร้องคดีความกันนะครับจึงเป็นจำเลย ของคดีแพะนะครับคดีแพะ ศึกสายเลือดในระหว่างคนในอดีตคนในตระกูลเดียวกันนะครับศึกสายเลือด ซึ่งไม่มีใครยอมลดลาวาศอกนะทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ แต่ละคนนี้ก็แรงใส่กันทั้งคู่นะครับปากคอละร้ายพอๆกันนะครับ ด่ากันไปด่ากันมาจนในที่สุดนะครับตกผลึก ด้วยการ มีคดีความต่อกันนะครับแจ้งความดำเนินคดี ข้อหาลักทรัพย์นะครับ แล้วก็น้องชายเนี่ย ได้แจกซองขาวไปแล้วนะครับดำเนินคดีถึงที่สุดมีการว่าจ้างทนายความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่น้าชายคนนั้นได้เล่าในคลิปของเขาเนาะแล้วก็น้าสาวอีกคนหนึ่งก็ออกมาพูดนะครับออกมาพูดบอกว่า นางสมทรงคนเนี้ย ตกเป็นจำเลยแล้วนะครับอย่างถูกต้องแล้วครับตามกฎหมายเนาะ มันเป็นผลพวงแห่งการกระทำนะครับ ไม่รู้แหละ การกระทำใดๆก็ตามที่ให้ร้ายผู้อื่นสร้างเวรสร้างกรรมแก่ผู้อื่นนะครับให้ความทุกข์ระทม ทุกกายทุกใจผู้อื่นนะครับ กรรมนั้นมันคืนสนองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะตัวเองทำขึ้นมา ผลแห่งกรรมนั่นแหละตนเองจะเป็นผู้รับ ผลแห่งกรรมนั่นเองนะครับไม่มีใครสามารถทำร้ายเราได้นะครับตัวเราเองนี่แหละเป็นผู้ทำร้ายตัวเราเอง หลังจากตกเป็นจำเลยนะครับเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยก็รู้สึกว่านางก็หงอยๆนะครับแต่ว่า ปากนางก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะนางบอกว่านางไม่ยีระไม่แคร์นะครับสู้คดีเต็มที่ นะครับเรื่องคดีความในชั้นศาลนางเก่งนางถนัดนะครับ อันนี้ไม่รู้เนาะเห็นเขาพูดกันเนาะเห็นนางคุยในไลฟ์สดนะครับบอกว่านางไม่ยีระนางไม่กลัวสู้เต็มที่นะครับ แล้วก็นางได้ก็ออกมาโต้ตอบนางก็ขู่หลายๆท่านหลายๆคนเนาะตามที่ผ่านๆมานะครับ ขู่จะฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้หลายคนเลยนะครับ มีการโพสต์บอกว่าให้ค่า ทนายจ้างทนายแล้วเนาะโพสต์ค่าจ้างทนาย ว่าความฟ้องร้องคนนั้นคนนี้นะครับตามที่ ในเพจ ก่อนหน้านั้นที่นางโพสต์นะครับ ช่องของตนเองเนาะในชุมชนนะครับที่ว่าจ้างทนาย หกหมื่น บาทเนาะตอนนั้นนะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงล่ะครับ เสียงนางอ่อยๆลงหรือเปล่า มหากรรม ศึกนี้อีกยาวนานเลยนะครับเป็นมหากาพย์เลยจริงๆเนาะจากคดีเด็กน้อยนะครับ จากคดีเดียวนะครับ จากความร้าวฉานในครอบครัว จากความแตกแยกนะครับพี่น้องทะเลาะกันเองนะครับแฉกันไปแฉกันมา คดีความต่างๆแตกแขนงออกไปนะครับในที่สุด ก็ถึงจุดแตกหัก ต้องมาฟ้องร้องกันเองนะครับสำหรับคดีลักแพะนะครับตกเป็นจำเลยอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่ยัดเยียดความเป็นจำเลยให้ผู้อื่นมาหลายคนนะครับ ตอนนี้นางก็เป็น จำเลยเสียเองแล้วครับผลกรรมนะครับน้องชายจัดให้แล้ว เห็นน้องชายเนาะออกมาพูดมีหลายกรรมหลายคดีนี่นะมีการฟ้องแพ่งด้วยนะครับเห็น น้องชายคนนั้นออกมาพูดในไลฟ์นะครับ น้าสาวก็ออกมาพูด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม